มาดูเรื่องของการทำการบ้านของเด็กๆกันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้กระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายบอกว่าจะต้องปรับลดแล้วเรื่องของการบ้านเด็กๆไม่ควรจะทำเยอะเกินไป แต่คำว่าไม่ควรจะเยอะเกินไปให้มีความเหมาะสมนั้นมีเขาเรียกว่าจำนวนเท่าไหร่เนี่ยอาจจะวัดกันยากสักนิดหนึ่งล่าสุดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำชับแล้วนะคะ ให้สถานศึกษาสั่งการบ้านเด็กอย่างเหมาะสมค่ะไม่เกิน1ชั่วโมงเท่านั้นต่อวัน หากพบว่ามีการจ้างทำการบ้านจะมีการลงโทษขั้นเด็ดขาด เพราะว่าเป็นการทำลายคุณภาพการศึกษาของไทย โดยนายกมลรอดคล้ายเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือกพฐนะคะ ซึ่งเปิดเผยค่ะว่าได้ลงนามในคำสั่งแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการให้ทำการบ้านของเด็กนักเรียน แจ้งไปยังผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ และกำชับไปยังสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกแห่งให้ดำเนินการอย่างเคร่งครัด โดยจะต้องให้การบ้านเด็กอย่างเหมาะสมค่ะวันละไม่เกิน1ชั่วโมง และควรให้เด็กนักเรียนทำงานเป็นกลุ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นโครงงานต่างๆ เพื่อจะได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ผู้บริหารสถานศึกษาก็ต้องทำหน้าที่ในการติดตามจัดการเรียนการสอน และเรื่องของการให้การบ้านของครูให้เหมาะสมด้วย หากพบว่านักเรียนลอกกันนะคะหรือว่าจ้างกันทำการบ้าน ก็ให้พิจารณาโทษตามระเบียบที่สถานศึกษากำหนดอย่างจริงจังนอกจากนี้ค่ะก็ให้มีการจัดการสอนเสริมแก่นักเรียนนอกเวลาโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และใช้เวลาว่างตามความเหมาะสม เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่เรียนช้ากว่าเพื่อน โดยแนวปฏิบัตินี้ค่ะได้มีการกลั่นกรองจากข้อเสนอแนะของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และความเห็นจากภาคส่วนต่างๆ เพราะว่าการรับจ้างทำการบ้านถือว่ามีผลทำลายคุณภาพการศึกษาของประเทศ